เราเป็นคนหูใหญ่ทั้งในเกมและในชีวิตจริง
เฮ้ย
อะไร
เฮ้ยคุณ
ตกใจหมดเลยเป็นไร
เงาะโรงเรียนลองกองสามโล
เด้ง
โถ่เอ้ย
ร้อยเลยพี่
อะไรอะใครไอ้พี่โชเหรอ
ไหน
ใครขายล่องกองสามโล
คุณตัว
คุณตัวค่ะเมื่อกี้เขาพูด
ร้อย เขาทำได้ยังไงเขาเลือนได้ขนาดนั้นแล้วหรอ
เขาเป็นคนเลื้อนๆอยู่แล้ว
ไม่ยอมแพ้อะ
เอง
ไม่ยอม
คุณจะไปเลื้อนคืนเหรอ
ของเขาห้าพัน
กับข้าวครับกับข้าวกับข้าวไหมครับกับข้าวกับข้าวคุณพูดอะไรไหมคุณพูดภาษาจีนโชว์ไปหนึ่งกลุ่มให้คนงงกันทั้งคณะ
คุณอยากให้พูดว่าอะไร พูดมา เราพูดให้
คุณเป็นล่ามเหรอ
คุณอย่าเอายากนักนะ
อย่ายากมากเหรอ
ใช่
วิชอเป็นคนไม่ดี
วิชอ是个坏人
<laughs> สุดยอด
<laughs> เข้าไป
เราอุตส่าห์เป็นห่วงคุณเราไม่เห็นคุณตั้งนานเราคิดว่าคุณตายห่าไปแล้วโธ่ แย่ไปดีกว่า
ไม่เราตี อ่ะเรารับเงินไปเฉยๆเฮ้ยเขาน้อยใจแล้วเนี่ย
อ๋อเป็นคนไม่ดีเหรอ
โอ้ยพัน